안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่าลาลิสาหรือว่า lisa blackpink นะครับจากนิตยสาร CR FASHION Book นั่นเอง ซึ่งสาวน้อยมหัศจรรย์ลิซ่าของเรานั้นเนี่ยก็ได้ขึ้นปกนิตยสาร CR FASHION Book ฉบับที่ 21 นี้ด้วยนะครับแถมยังเป็นฉบับฉลองครบรอบ 10 ปีของนิตยสาร CR FASHION Book อีกด้วย เมื่อก่อนหน้านี้นะครับลิซ่านั้นเนี่ยได้ถูกเปิดภาพออกมาแล้วแล้วก็ทำแฟนๆนั้นฮือฮามากๆเลยกับความเท่ความหล่อความ cool ของลิซ่าในนิตยสาร CR FASHION Book เล่มนี้นะครับในตอนนี้เองก็มีบทสัมภาษณ์บางส่วนของลิซ่าแล้วก็ภาพอีกบางส่วนนะครับถูกปล่อยออกมาอีกด้วย โดยในบทสัมภาษณ์ที่ถูกปล่อยออกมานี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็ได้พูดถึงทั้งการไปเดินแบบรวมไปถึงพูดถึงความเป็นไปเป็นมาของลิซ่ากับเรื่องของการรักในการเต้นนะครับโดยลิซ่าเนี่ยได้บอกไว้เลยว่าเธอนั้นจำคลาสแรกตอนที่เริ่มเต้นหรือว่าเริ่มเรียนเต้นกันได้ดีมากๆเลยลิซ่าบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่ากำลังดูคนคนหนึ่งที่เต้นเก่งมากๆและบรรยากาศของสตูเต้นตอนนั้นเนี่ยก็มีเอกลักษณ์มากๆมันทำให้ลิซ่าเนี่ยจำมันได้ดีทำให้ลิซ่านั้นรู้สึกอยากจะเต้นตามหรือว่าอยากจะเต้นเก่งๆแบบนั้นได้ในสักวันหนึ่งพร้อมกับในตอนนั้นเนี่ยภาพยนตร์ชื่อดังในเรื่องของการเต้นอย่าง Step Up นะครับก็กำลังเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นไวรัลมากๆเลยมันยิ่งทำให้ลิซ่านั้นเริ่มคลั่งไคล้ในการเต้นมากๆแถมลิซ่านะครับยังบอกอีกด้วยว่าในตอนนั้นการเต้นเนี่ยอยู่ในหัวอยู่ในความคิดของลิซ่าในทุกๆวันเลยจนลิซ่าเนี่ยจะต้องใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการเต้นเผื่อว่าจะได้ออกไปเต้นที่ไหนในทุกๆวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหลวมๆชุดกีฬาบ้างเอ่ยรองเท้าผ้าใบบ้างจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับการเต้นเนี่ยลิซ่าจะพยายามใส่มันให้ได้ตลอดเวลาเพื่อวันไหนวันหนึ่งเนี่ยอยากจะเต้นขึ้นมาปุบปับก็จะได้เต้นได้เลยทันทีเรียกได้ว่าการเต้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตลิซ่าไปเลยในตอนนั้นลิซ่าบอกแบบนี้เลยนะครับแถมลิซ่าเนี่ยยังบอกว่าเธอนั้นค่อนข้างจะเป็นคนขี้อายมากๆแต่อะไรที่เกี่ยวกับการเต้นแล้วก็ลิซ่าเนี่ยมั่นใจเต็ม 100% เลยกับการเต้นแล้วก็ความสามารถในด้านการเต้นของลิซ่านอกจากนั้นลิซ่าก็ยังได้พูดถึงคุณเอดี้ด้วยนะครับโดยลิซ่าเนี่ยก็ได้บอกว่ายิ่งได้รู้จักกับคุณเอดี้แล้วก็ยิ่งได้รับรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็ทุ่มเทมากๆเลยการได้ทำงานร่วมกันการได้อยู่ร่วมกันกับคุณเอดี้เนี่ยทำให้ลิซ่านั้นรู้สึกอบอุ่นหัวใจอยู่เสมอแล้วก็อยากทำงานร่วมกันกับคุณเอดี้เนี่ยมากๆเลยโดยเฉพาะเวลาที่คุณเอดี้นั้นแนะนำลิซ่านะครับในเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามลิซ่าจะรู้สึกซาบซึ้งแล้วก็คิดถึงความใส่ใจอย่างมากมายของเขาอยู่เสมอนอกจากนั้นนะครับลิซ่าเนี่ยก็ยังได้พูดถึงการเดินแบบของลิซ่าบนรันเวย์ให้กับ Celine ด้วยเพราะลิซ่าเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นนางแบบมืออาชีพตอนแรกเนี่ยลิซ่ารู้สึกกังวลมากๆเลยกับการเดินแบบครั้งนี้ให้กับ Celine แต่ว่าก็พยายามฝึกฝนฝึกซ้อมเดินเยอะๆนะครับคิดอย่างหนักเลยว่าจะเดินยังไงให้ออกมาแล้วดูดีมากๆให้เสื้อผ้าเนี่ยดูโดดเด่นมากๆในขณะที่ลิซ่านั้นกำลังเดินอยู่ และลิซ่าเนี่ยยังบอกว่าในตอนนั้นหลังจากที่เดินเสร็จและได้รับการตอบรับที่ดี feedback ที่ดีกลับมามากๆเนี่ยทำให้ลิซ่ามีความสุขมากๆ มันเป็นประสบการณ์อีกหนึ่งประสบการณ์ของลิซ่าที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย และถ้ามีโอกาสเนี่ยลิซ่าก็อยากจะเดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็จะทำมันเนี่ยให้ออกมาดีกว่าเดิม นอกจากนี้นะครับยังมีคำสัมภาษณ์แล้วก็บทสัมภาษณ์อีกมากมายเลยของลิซ่าในนิตยสาร CR FASHION Book ฉบับที่ 21 นะครับเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของ CR FASHION Book นั่นเอง ใครนั้นที่อยากติดตามอ่านต่อนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้เลยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของ CR FASHION Book ไว้ให้นะครับสำหรับบทสัมภาษณ์ของลิซ่ารวมไปถึงในนิตยสารเล่มนี้นะครับใครที่มีโอกาสเนี่ยสามารถสั่งซื้อกันมาได้เลย รับรองว่ารูปสวยมากๆ บทสัมภาษณ์ดีสุดๆ ไปเลยนะครับรูปเพิ่มเติมที่ปล่อยออกมาในตอนนี้นั้นเนี่ยก็สุดปังมากๆลิซ่าของเรานั้น หล่อเท่ cool อะไรต่างๆเนี่ยลุคนี้ลิซ่าเอาไปเลยเต็มๆเลยนะครับมีความหล่อความเท่ความ cool ความสวย ความสง่างามทุกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้วอยู่ในตัวของลิซ่านั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าหรือว่าใครที่ชื่นชอบหรือว่ารักลิซ่านั้นอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็มาพูดถึงลิซ่ากันเยอะๆนะครับทุกคนยังไงก็ฝากติดตามลิซ่าเป็นกำลังใจให้กับลิซ่ากันด้วย คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง